ก้อง ห้วยไร่ลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วม น่าชื่นชม พระเอกคนนี้ก็มา แท็กทีมพระเอกบริจาคขัดวัด ต่างชื่นชมก้อง ห้วยไร่และดาราหลายคน แฟนคลับหลายคน ที่ร่วมกันบริจาคเงินช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ภาคเหนือ โดยหนุ่มก้องเผยยอดบริจาคทั้งหมดจำนวน หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท พร้อมบอกว่าทุกบาททุกสตางค์จะถึงมือผู้ประสบภัยทางภาคเหนือพรุ่งนี้ครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่เป็นห่วงเรื่องการอยากให้ผมนำเงินไปซื้อของเพื่อที่จะนำไปบริจาคไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้ที่ลำลูกกามีของรับบริจาคประมาณ สองรถสิบล้อ ซึ่งประกอบไปด้วยน้ำดื่ม เสื้อผ้า ยารักษา ข้าวสารอาหารแห้งจัดเต็มแน่นอนครับ พี่เบียร์ใบหยกบริจาคมา เจ็ดหมื่น บาทครับ โคตรสุด ผมจะเอาเงินของพี่ไปใช้ให้ตรงตามจุดประสงค์ของพี่ครับพี่ชาย ต่อมาหนุ่มก้องโพสต์คลิปและภาพเผยบรรยากาศลงพื้นที่บริจาคสิ่งของช่วยประชาชน และนำทีมลงพื้นที่ช่วยฟื้นฟูทำความสะอาดบ้านเรือนวัดและโรงเรียน หลังน้ำลดโดยพบว่ามีพระเอกดัง นุกธนดลไปร่วมช่วยด้วย